รีวิว Momen Together Extreme ล้อ 11 นิ้วคันนี้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง momen นะวันนี้จะมารีวิว Momen Together Extreme ล้อ 11 นิ้วคันนี้นะครับ จริงๆ ถ้าใครติดตามเราใน TikTok หรือว่าใน Facebook เนี่ยจะเห็นว่าโมเดลเนี่ยยอดนิยมมากๆ แล้วก็มีขนาดล้อให้เลือกหลายขนาดนะครับ 10 นิ้ว 11 นิ้ว แล้วก็ 12 นิ้วนะ คันนี้เอาไว้รีวิวให้เป็น reference นะครับสำหรับใครที่สนใจล้อ 11 นิ้ว อันนี้ค่อนข้างจะเดิมๆเลยนะครับ แต่งน้อยแต่บอกไว้ก่อนเลยว่ารุ่นนี้ชุดแต่งเยอะมากนะครับคุณสามารถแต่ง custom ต่างๆได้มากมายนะครับ ตัวนี้แต่งอย่างเดียวเลยที่เห็นคือเบาะอันนี้คือเปลี่ยนเป็นเบาะยาวโดยไม่ต้องปรับโครงใหม่นะครับ มันจะมีแบบปรับโครงด้วย ถ้าปรับโครงแล้วเนี่ยท้ายเขาจะโค้งๆแล้วก็มีซ่อนไฟไว้ แต่นี่เป็นเบาะแบบไม่ได้ปรับโครงนะครับ นอกนั้นน่าจะเป็นเดิมๆหมดของ Together Extreme ล้อ 11 นิ้วนะฮะ Single Drive นะฮะ นี่เป็น Single Drive สังเกตว่าล้อหน้าเขาจะเป็นล้อเปล่า Single Drive คันนี้นะฮะ ลูกค้าเอาสเปคที่ 60 โวลต์นะฮะ 30 แอมป์ก็ขับได้ความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับ ถ้าเป็น Single Drive เนี่ยความเร็วก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็น Dual Drive เนี่ยการออกตัวเนี่ยก็จะจัดจ้านกว่านะครับ แต่ใครแบบว่าชอบแบบสบายๆเรื่อยๆเนี่ยชิวๆแต่ความแรงเนี่ยมาเรื่อยๆเติมเรื่อยๆก็อาจจะชอบเป็น Single Drive นะครับ เทียบกับขนาดคนนะฮะเนี่ยไซส์ประมาณนี้ สามารถเอาใส่ท้ายรถไปเที่ยวได้นะอย่างเงี้ยคุณสามารถพกใส่ท้ายรถไปเที่ยวได้เลยนะครับ การนั่งเนี่ยท่าเนี่ยแทบจะเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับบนความเร็วแบบนี้คุณสามารถพกใส่ท้ายรถได้นะฮะแล้วก็ระบบเบรกนี่มาเป็นเบรกไฮดรอลิกแล้วนะฮะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับใส่เป็นขาจับสแตนเลสสวยๆให้อย่างนี้เลย ส่วนคันเบรกนี่ก็จะเป็นแบบนี้ คันเบรกนี้ก็ใช้ง่ายนะครับใช้นิ้วเดียวสะกิดนี่ก็เบรกได้เลยไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับเพราะว่าเบรกเป็นเบรกน้ำมันอยู่แล้ว แบบนี้นะครับ ปกติเราต้องใช้แบบแรงกดเยอะหน่อยนะฮะข้างหน้านี่ที่ลูกค้าแต่งเพิ่มก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะไฟตรงนี้สว่างมากกลางคืนเป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์ระบบไฟเป็น LED ทั้งคันเลยนะฮะตัวเฟรมสามารถสั่ง custom ทำสีได้นะครับอันนี้แฮนด์พับเวลายังไม่ได้พับเนี่ยเวลาไม่ได้พับก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับสามารถพับใส่ท้ายรถเล็กลงไปอีกได้ฮะระบบล็อกคันนี้เป็นแบบสวิตช์กุญแจนะครับสามารถเปิดปิดล็อกเนี่ยผ่านตัวสวิตช์ตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็มีพวกไฟหน้าระบบแตรอะไรต่างๆ มาครบแล้ว พักเท้านี่เขาเติมพักเท้ามานะครับ เปลี่ยนพักเท้าเป็นแบบวางข้างหน้าก็ได้วางข้างหลังก็ได้นะครับ ก็คือมีได้เปลี่ยนอิริยาบถนะครับหรืออยากจะวางข้างหน้าก็สามารถเปลี่ยนอิริยาบถเป็นวางข้างหน้าได้ หรือถ้ามีใครซ้อนเนี่ยก็คือสามารถเหยียบหน้าได้คนหนึ่งซ้อนหลังได้คนหนึ่งคันนี้รับน้ำหนักได้สูงสุดเนี่ยที่ 150 กิโลนะครับแล้วก็ล้อไซส์เนี่ยสามารถจัดสเปคได้ความเร็วสูงสุดที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับระยะทางต่อชาร์จเนี่ยถ้าเป็น standard เนี่ยก็อยู่ประมาณ 100 กิโลนะครับแต่ว่าถ้าไม่พอเนี่ยบอกว่าอยากได้ 300 กิโลชาร์จได้ไหมได้นะครับ custom ได้ทุกอย่างปรับสีปรับโครงเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนแฮนด์นะฮะตัวนี้แฮนด์เป็นแฮนด์พับด้วย สามารถพับแบบใส่รถเก๋งไปเที่ยวได้อะไรเงี้ยนะมีโช้คทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับขับค่อนข้างนิ่งเลยนะครับแทบไม่ต้องใช้กันสะบัดเลย ระบบโช้คหน้าเนี่ยเป็น Momen Design นะครับเราเป็นคนออกแบบเองนะคำนวณระยะมาแล้วอย่างดีนะครับทำให้ความเร็วเนี่ยนิ่งๆเลยนะครับตอนขับเร็วๆ แล้วก็รองรับความนุ่มได้นะครับล้อ 11 นิ้วก็จะทรงประมาณนี้นะครับอันนี้เดิมเดิมเลยแต่งน้อยมาก มีแค่เปลี่ยนเบาะนะครับกับใส่ที่พักเท้าแค่นั้นเลย นอกนั้นแทบจะเดิมหมดอ่ะเดี๋ยวลองขับให้ดูหน่อยครับ พวกสัญญาณไฟต่างๆ สามารถเติมได้นะครับ จะเป็นไฟเลี้ยว ไฟเบรก แตรต่างๆนะครับ อ๋อ นี่เพิ่มเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยเพิ่งเห็นนะครับ นี่ไฟหน้าเขาเปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มี เติมนิดหน่อยคันนี้เตรียมนำส่งลูกค้านะครับมีระบบแตรด้วยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ ไฟตกแต่งตอนกลางคืนนะครับหัวกระเป๋าด้านล่างนี่เป็นกระเป๋าหนังนะครับ สามารถใส่ของได้ สามารถสั่งตัดเย็บสั่งเลือกทำสีที่ต้องการได้นะครับ เลือกวัสดุที่ต้องการได้ หรือใครอยากได้เป็นหนังแท้ก็สามารถทำได้นะครับ อย่างฝั่งโน้นที่จอดอยู่เนี่ยเป็นล้อ 12 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นล้อ 11 นิ้วนั่นเป็นล้อ 12 นิ้วเดี๋ยวลองเข็นมาเทียบกับล้อ 12 นิ้ว อันนี้เป็น ตัว body เดียวกันนะครับ ฝั่งนี้คือล้อ 11 นิ้วเป็น single drive นะครับ ฝั่งนู้นเป็นล้อ 12 นิ้วเป็น dual drive ล้อ 11 นิ้วเนี่ยเป็น dual drive ก็มี สามารถสั่งเป็น dual drive เหมือนกันนะ ล้อ 12 ก็จะทรงสวยกว่า แต่ว่าล้อ 11 นิ้วเนี่ยถ้าอัพตัวสุดเนี่ย ล้อ 11 นิ้วจะทำความเร็วได้สูงกว่าล้อ 12 นิ้วนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องของการพกพาประหยัดพื้นที่ในรถอะไรเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่ละว่าคุณชอบตัวไหนนะครับ ก็สามารถตัวนี้นะครับเขาจะปรับโครงแล้วนะฮะท้ายเขาจะเป็นโค้งๆแบบนี้แล้วก็มีไฟได้นะแต่นี่ยังไม่ได้ทำโครงเห็นไหมท้ายก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าทำเบาะสำหรับยาวออกมาเป็นตอนเดียวแบบนี้นะฮะปรับโครงแล้วก็จะเป็นแบบนู้นนะตัวนี้เขาจะใส่ไฟแต่งด้วยตอนนี้ยังไม่มีนะครับเป็นเดิมๆของล้อ 11 นิ้วให้ดูนะครับมีแต่งนิดๆหน่อยๆสวยทั้งคู่นะครับอยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหนนะเอาเป็นว่าใครอยากได้อยากโดนนะฮะโมเดลนี้ทักหาเราได้ทุกวันนะครับถ้าใครอยากดูแบบแต่งสวยๆเนี่ยลองไปติดตามใน Facebook ของ Momentech หรือใน TikTok ของ Momentech ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นรีวิวล้อ 11 นิ้วนะเผื่อใครอยากจะตำก็สามารถจัดได้นะ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะกับ momen ไปแล้ว